สวัสดีค่ะเพื่อนพี่น้อง วันนี้กูรูก็จะมาทำขนมข้าวโพด หรือว่า แอ๊บข้าวโพดของคนเหนือนะคะพี่น้อง อันนี้ก็คือข้าวโพดที่กูรู โขลกเรียบร้อยแล้วเนาะ เราไม่ได้เอาไปปั่นเนาะ ไม่ได้ปั่นเครื่องนะคะ กูรูก็โขลกเอานะคะ จะใช้ข้าวโพดแบบนี้เนาะ จริงๆแล้ว ข้าวโพดที่เราเอาต้มกิน นึ่งกินอะไรเงี้ย ก็ทำได้หมดละค่ะ ยกเว้นข้าวโพดที่เลี้ยงสัตว์นะเนาะ มัน มันแข็งเนาะ ถ้าเป็นข้าวโพดนึ่งข้าวโพดต้มกินนึ่งกินได้เนี่ย ใช้ได้หมดเลยนะพี่น้องจ๋า เนี่ยกูรูก็เอามาหั่น หั่นเสร็จก็เอามาโขลก ก็ได้แบบนี้นะคะ แล้วส่วนผสมของมันก็มี แป้งมัน เออ อันนี้ไม่ใช่ค่ะ <laughs> พูดผิด อันนี้คือแป้งข้าวเจ้า กะทินะคะ กะทิ แป้งมันเราใช้นิดเดียวนะคะ เนี่ยแป้งมัน เกลือนะคะ เกลือหนึ่งช้อน ช้อนชานะคะ ช้อนเล็กๆ แล้วก็น้ำตาลทรายขาว แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะคะ เราก็จะเอามา ผสม ผสมกับ ข้าวโพดที่เราโขลกแล้วนะคะ ใครจะปั่นก็ได้นะคะ แต่ปั่นมัน มันละเอียดเกินไปเนาะ กูรูก็ชอบให้มันเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยว เราจะเอา แป้งข้าวเจ้านะคะ เทลงไปก่อนเนาะ ใช้แป้งข้าวเจ้าเทลงไปก่อนนะคะ เราจะคลุกกัน นี่ค่ะ แป้งข้าวเจ้า น้ำตาลทรายนะคะ เราจะใส่ไม่เยอะ เพราะว่าเราจะเอา น้ำตาลมะพร้าวใส่ไปด้วยเนาะ อันนี้ค่ะน้ำตาลมะพร้าว มันจะได้หอมๆนะคะ แล้วก็ แป้งมันสำปะหลังนะคะ จะใช้แป้งข้าวเหนียวก็ได้ แต่กูรู ไม่มีแป้งข้าวเหนียวเนาะ ไม่ได้ไปร้านค้าก็เลย จะเอาแป้งมันนี่แหละค่ะใส่ เผื่อมันจะได้ ออกเหนียวๆนุ่มๆหน่อย แล้วก็เกลือนิดหน่อยนะคะ เกลือนี่มันก็หนึ่งช้อนชาเนาะ แต่กูรูจะใส่จะใส่ครึ่งช้อนก่อนนะคะ แล้วเราก็มาคนให้เข้ากันนะคะ พี่น้องจ๋า คนให้เข้ากันหมดแล้ว เราก็จะเอาน้ำกะทินะ มันคนมันก็จะ ยากหน่อย มือข้างเดียวนะคะ <laughs> ข้างหนึ่งก็ คนข้างหนึ่งก็ ถ่ายคลิปเนาะ อันนี้คือน้ำกะทิ เราจะไม่ใส่หมดนะคะ เราจะใส่ทีละหน่อย เดี๋ยวมันจะ เละเกินไปเราก็จะห่อไม่ได้เนาะ เดี๋ยวนะคะ ก็ต้องเอาน้ำตาลมะพร้าว น้ำตาลมะพร้าว อืม เราก็จะใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะคะ พี่น้องจ๋า น้ำตาลนั้นเราก็ใส่เยอะแล้ว น้ำตาลมะพร้าวเราก็จะใส่แค่ให้มันหอมๆนะคะ กูรูก็จะไม่ทำให้มันหวานเกินเนาะ จะเอาพอแค่ ออกหวานๆหน่อยๆ หวานเกินก็ไม่ดีนะคะ มือข้างเดียว <laughs> นี่ค่ะ กูรูก็จะทำไม่เยอะนะคะ ทำเยอะเดี๋ยวจะกินไม่หมดเนาะ ทำพอแค่ กินนะคะ ใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปแล้วมันก็หอมหอมนะคะ หอมน้ำตาลมะพร้าวด้วย หอมข้าวโพดด้วย เราคนเสร็จเข้ากันแล้วเราก็จะห่อใบตองนะคะพี่น้อง ห่อใบตองแล้วก็เอาไปนึ่งนะคะ ใครจะห่อแบบขนมใส่ไส้ก็ได้ ใครจะห่อแบบข้าวต้มมัดก็ได้ คนคนให้มันเข้ากัน ถ้ามี ข้าวโพดฝักใหญ่ๆ ก็ยิ่งดีนะคะ มันจะนิ่ม มันจะนิ่มหน่อย แต่ข้าวโพดนี่เป็นข้าวโพดข้าวเหนียวเนาะ มันก็ทำได้ ขนมข้าวโพดหรือ แอ๊บข้าวโพดนี่ก็คือว่า สมัยที่เป็นเด็กๆเนาะ แม่ชอบทำให้กินนะคะ พอเราจะไปทำบุญที่วัด แม่ก็จะทำแบบนี้นะคะ จะเอาข้าวโพดมาทำ เป็นขนมอย่างนี้ละค่ะ ทางเหนือเขาจะเรียกว่า แอ๊บข้าวโพดอย่างนี้นะคะ เข้ากันดีแล้ว เดี๋ยวกูรูก็ห่อนะคะ ห่อแล้วก็จะนึ่งนะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนนึ่งนะคะ พี่น้องจ๋า ขอกูรูห่อก่อนนะคะ เพราะว่ามือข้างเดียวเนาะ เดี๋ยวห่อไม่ถนัดค่ะ ใครจะทำกินก็ได้นะคะ ง่ายๆ ง่ายๆแล้วก็อร่อยมากเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมให้กำลังใจนะคะ บุญรักษาทุกครอบครัวค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ